เปิดตัววันที่ แปด พฤษภาคมนี้ในจีน BYD Sealion ศูนย์เจ็ด DM-i มีทั้งมอเตอร์เดี่ยวและมอเตอร์คู่ ขับเคลื่อนโดย DeepSeek AI ถือว่าเป็นรถในตระกูลซีรีส์ Ocean อีกหนึ่งคันนะครับสำหรับ BYD Sealion ศูนย์เจ็ด DM-i SUV Plug-in Hybrid คันนี้ เอาไว้กระชากเงินในกระเป๋าคุณ ด้วยการออกแบบตัวรถแบบ Ocean สุนทรียศาสตร์นะครับ Aesthetic เนี่ยทำให้รถคันนี้นั้นเมื่อมองไปทางไหนก็ดูสุนทรีไปหมดเลย หน้ารถมีการออกแบบให้ดูโค้งมน ส่วนไฟหน้าเนี่ยก็เป็นแบบ แอล อี ดี แล้วก็มีไฟเชื่อมต่อแถบไฟนะครับที่เป็นขอบสีดำแล้วก็สีเงินที่กันชน ส่วนทางด้านข้างนั้นนะฮะก็จะมีช่องระบายอากาศมาให้ด้วย ขณะที่ดูในรูปนี้นะครับล้ออัลลอยเนี่ยจะเป็นแบบสองสี two-tone นั่นเองนะเป็นสีดำแล้วก็เป็นสีโครมนะครับส่วนเสา D เนี่ยต้องดูแล้วเนี่ยเป็นเอกลักษณ์เลยนะเพราะว่าจะมีขีดสามขีดอยู่ทางด้านล่างของเสา D แล้วก็ไฟท้ายนะครับก็จะเป็นแบบยาวติดต่อกันไปแบบนี้ Sealion ศูนย์เจ็ด DM-i เนี่ยต้องถือว่าเป็นรถ SUV ขนาดกลางถึงใหญ่นะโดยมีระยะฐานล้ออยู่ที่ สองพันแปดร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร ยาว สี่พันแปดร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร และมีส่วนสูงอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร ภายนอกมีการออกแบบตัวรถให้ดูเป็นสุนทรียศาสตร์แล้ว ส่วนภายในเนี่ยก็มีการออกแบบให้เป็นโลกแห่งธารน้ำแข็งนั่นเองครับ Glacier World Sealion ศูนย์เจ็ด DM-i คันนี้ก็สร้างขึ้นบนแพลตฟอร์มไฮบริด DM รุ่นที่ ห้า ของ BYD แล้วนะ แล้วก็ใช้พื้นฐานเครื่องยนต์เทอร์โบชาร์จ หนึ่งจุดห้า ลิตรเทอร์โบนะครับ ซึ่งแน่นอนฮะ จับคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้าด้านหน้า สองร้อย กิโลวัตต์ ให้ระยะทางเนี่ยรวมสูงสุดในการวิ่งเนี่ย หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ กิโลเมตร และก็วิ่งด้วยไฟฟ้าบริสุทธิ์เนี่ยตามมาตรฐาน ซี แอล ที ซี อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร นี่คือรุ่นมอเตอร์เดี่ยว ส่วนอีกหนึ่งรุ่นก็เป็น ดี เอ็ม พี ที่มีสเปคสูงกว่านะ มีเพิ่มมอเตอร์เนี่ยขับเคลื่อนสองตัวด้วยกันนะครับ แล้วก็เป็นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ ให้กำลังรวมกันอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ หรือประมาณ สี่ร้อยหกสิบเก้า แรงม้า แล้วก็ทำความเร็วสูงสุดเนี่ยจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยใน สี่จุดเจ็ด วินาที ซึ่งรุ่นนี้ขับเคลื่อนสี่ล้อเนี่ยมีระยะทางวิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนๆตามมาตรฐาน ซี แอล ที ซี อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า กิโลเมตร จอหน้าปัดจะเป็นแบบดิจิตอลนะครับ ขนาด สิบจุดสองห้า นิ้ว และก็จอกลางเนี่ยจะเป็นแบบสัมผัสแบบหมุนได้สไตล์ BYD นะครับ มีขนาด สิบห้าจุดหก นิ้ว แล้วก็รองรับระบบสารบันเทิง D-Link ร้อยของ BYD นั่นเองนะครับ ซึ่งเขาบอกว่ารองรับการโต้ตอบด้วยเสียง เอ ไอ ด้วย นอกจากนี้เนี่ยมันยังขับเคลื่อนโดยโมเดล DeepSeek AI และก็ยังมีการเสริมระบบโดรนขึ้นมาด้วยนะ ที่มีการพัฒนาโดย DJI นั่นเองครับ ซึ่งก็เป็นระบบโดรนอัจฉริยะ Lingyuan นั่นเองของ BYD นะครับ ซึ่งสามารถให้คุณนั้นเนี่ยทำงานได้โดยอัตโนมัตินั่นเองนะฮะ ไม่ว่าคุณนั้นจะบินขึ้นบินลงหรือว่าติดตามสิ่งต่างๆนะ ซึ่งสามารถควบคุมผ่านแอปในรถยนต์ได้ ซึ่งจะบอกเลยว่ารถคันนี้เนี่ยเหมาะกับคนที่ใช้ทำงานนอกสถานที่กลางแจ้งจริงๆ และก็ยังมีฟังก์ชันช่วยเหลือการขับขี่ขั้นสูงอย่าง DiPilot สามร้อย นะครับ ซึ่งก็รวมไปถึง LiDAR และก็ DiPilot ร้อย ด้วย ซึ่งก็จะมีกล้อง สาม ตัวนะครับ ซึ่งให้คุณนั้นสามารถที่จะจดจำสัญญาณไฟจราจรได้ หลีกเลี่ยงสิ่งกีดขวางได้นะฮะ และก็การจอดรถอัตโนมัติ รวมถึงการนำทางทั้งในเมืองแล้วก็นอกเมือง ราคาของ Sealion ศูนย์เจ็ด DM-i คันนี้ในประเทศจีนเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่ แสนแปดหมื่นเก้าพันแปดร้อย หยวน หรือประมาณ เก้าแสน นะฮะ ไปจนถึง สองแสนสองหมื่นเก้าพันแปดร้อย หยวน หรือว่าประมาณ หนึ่ง ล้านนิดๆ อย่าลืมกดติดตามช่องกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้นะฮะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ